เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นในโลกอนาคต เมื่ออัตราอาชญากรรมในแอฟริกาใต้พุ่งสูงเกินกว่าจะจินตนาการได้ รัฐบาลจึงตัดสินใจสั่งซื้อหุ่นยนต์ตำรวจที่เรียกว่าสเกลมาใช้งาน หุ่นยนต์เหล่านี้ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัทเททราวอลซึ่งรับประกันว่าระบบการป้องกันข้อมูลของสเกลนั้นปลอดภัย เนื่องจากใช้ระบบ Guard Key ซึ่งถูกออกแบบโดยดีออน วิศวกรคนสำคัญของพวกเขาทำให้มีแต่บริษัทเท่านั้นที่สามารถแก้ไขหรืออัปเดตซอฟต์แวร์ของหุ่นยนต์เหล่านี้ได้ นอกจากนี้บริษัทเททราวอลยังผลิตหุ่นยนต์ขนาดใหญ่ที่สามารถควบคุมได้จากระยะไกลที่ชื่อว่ามูสซึ่งออกแบบโดยวินเซนต์ที่เป็นวิศวกรมากประสบการณ์ โดยวินเซนต์ไม่เห็นด้วยกับการใช้ปัญญาประดิษฐ์ และเชื่อว่าหุ่นยนต์ที่ควบคุมโดยมนุษย์จะปลอดภัยกว่าวันหนึ่ง หุ่นยนต์สเกล 22 ได้ถูกนำมาซ่อมแซมที่โรงงาน วิศวกรสังเกตว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ได้รับความเสียหายทุกครั้งที่ออกปฏิบัติหน้าที่ แต่พอซ่อมเสร็จมันก็พร้อมกลับไปทำหน้าที่อีกครั้ง ในขณะเดียวกัน แก๊งโจรซึ่งนำโดยนินจากำลังขับรถหนีออกจากเมืองอย่างรวดเร็ว พวกเขาหลบหนีหุ่นยนต์สเกลที่ไล่ตามมาได้สำเร็จ และไปพบกับฮิปโป หัวหน้ากลุ่มโจรผู้ยิ่งใหญ่ ฮิปโปสั่งให้ลูกน้องเข้าไปเอาอาวุธในรถตู้ของแก๊งนินจา พร้อมกับตำหนิพวกเขาอย่างรุนแรงที่ทำงานล้มเหลว ฮิปโปเอาปืนยัดปากนินจา และสั่งให้เขาหาเงิน 20 ล้านมาคืนให้ได้ภายใน 7 วัน ไม่อย่างนั้นฮิปโปจะจัดการกับพวกเขาทันที จากนั้นก็ยิงสมาชิกคนหนึ่งไป เพื่อแสดงให้เห็นว่าเขาเอาจริง จากนั้นหุ่นยนต์ลาดตระเวนก็พบกับแก๊งโจรจึงส่งพิกัดให้กับทีมสเกลและพวกมันก็มาถึงที่นั่นอย่างรวดเร็วด้วยเฮลิคอปเตอร์ ฮิปโปกับลูกน้องเปิดฉากยิงและใช้ระเบิดขนาดใหญ่ตอบโต้ ขณะที่แก๊งของนินจาขึ้นรถตู้เพื่อหลบหนี แต่ว่าบนรถก็กลับไม่มีกุญแจ หุ่นยนต์สเกลนั้นลงมาจากเฮลิคอปเตอร์และบุกโจมตีทำให้สมาชิกแก๊งหลายคนได้รับบาดเจ็บ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ2นายเข้าร่วมภารกิจนี้ พวกเขาใช้สเกล 22 เป็นเกราะกำบัง ขณะพยายามเคลื่อนที่ไปด้านหน้า เพื่อจัดการกับกลุ่มก่อการร้าย นินจาพยายามค้นร่างลูกน้อง เพื่อหากุญแจรถ ในที่สุดเขาก็พบกับคนที่มีกุญแจ แต่ชายคนนั้นก็ขับรถออกไป ไม่นาน รถคันนั้นก็ถูกหุ่นยนต์สเกลยิงจนระเบิด นินจาจึงยิงตอบโต้ไปที่เฮลิคอปเตอร์ เพื่อทำลายเครื่องยนต์จนมันบินหนีไป ก่อนจะเข้าไปตรวจสอบซากรถ และได้พบกับกุญแจในที่สุด ขณะเดียวกันตำรวจได้บุกเข้าไปในอาคารเก่า ฮิปโปที่ดักรออยู่ ยิง missile ใส่พวกเขาทำให้สเกล 22 ที่เป็นเกราะกำบัง เสียหายอย่างหนักจนออฟไลน์ไป จากนั้นฮิปโปก็กระโดดหนีออกไปทางหน้าต่าง ทีมของนินจาขับรถตู้ออกจากจุดเกิดเหตุไปเช่นกัน แต่ระหว่างทางอเมริกาหนึ่งในสมาชิกของแก๊งนินจาก็ถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บ หลังจากการโจมตีจบลง เหตุการณ์นี้ก็กลายเป็นข่าวใหญ่โต ที่นำเสนอว่าเป็นอีกครั้งที่หุ่นยนต์สเกลได้รับชัยชนะด้วยเหตุนี้รัฐบาลจึงสั่งให้ผลิตหุ่นยนต์เพิ่มอีก100ตัวที่บริษัทเททาวอลวินเซนต์ได้ร้องเรียนกับมิเชลซึ่งเป็น CEO ของบริษัทเกี่ยวกับเรื่องที่เธอปรับลดงบประมาณของเขาลงเรื่อยๆเนื่องจากมิเชลไม่ได้สนใจโครงการหุ่นยนต์มูสที่เขาออกแบบเอาไว้ในขณะเดียวกันดีออนถูกเรียกตัวมาที่โรงงานเพื่อซ่อมหุ่นสเกล22ที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักจาก missile ของฮิปโปแต่แบตเตอรี่ของหุ่นยนต์ก็ถูกหลอมรวมเข้ากับแผงควบคุมที่หน้าอกทำให้ไม่สามารถซ่อมได้ดีออนจึงสั่งให้นำชิ้นส่วนที่ยังใช้ได้ไปรีไซเคิลและกำจัดส่วนที่เหลือทิ้งไปอีกด้านหนึ่งแก๊งของนินจาได้เดินทางมาที่อาคารร้างซึ่งใช้เป็นที่ซ่อนตัวขณะที่โยแลนดี้กำลังทำแผลให้กับอเมริกานินจาก็ได้รับโทรศัพท์จากฮิปโปที่เตือนให้เขาหาเงินมาคืนให้ครบภายใน7วันทุกคนในแก๊งจึงปรึกษากันว่าจะทำยังไงดีกับเรื่องนี้โยแลนดี้นั้นตั้งสมมติฐานว่าที่บริษัทเททาวอลน่าจะมีอุปกรณ์พิเศษที่สามารถปิดการทำงานของสเกลได้พวกเขาต้องตามหาคนที่มีอุปกรณ์นั้นให้เจอหลังจากที่ลองค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูพวกเขาก็พบว่าชายที่ชื่อดีออนเป็นคนสร้างหุ่นยนต์สเกลขึ้นมาในขณะเดียวกันดีออนกำลังใช้เวลาว่างในการทำงานในโปรเจกต์ใหม่ของเขาดีออนนั้นกำลังพัฒนาซอฟต์แวร์ที่จะมอบสติปัญญาเทียมให้กับหุ่นยนต์หลังจากที่ทำมันเสร็จเขาก็รีบไปที่สำนักงานของมิเชลเพื่อนำเสนอผลงานกับเธอดีออนอธิบายให้มิเชลฟังว่าซอฟต์แวร์ใหม่จะทำให้หุ่นยนต์ฉลาดกว่ามนุษย์พวกมันจะสามารถแต่งเพลงหรือแม้กระทั่งเขียนบทกวีได้แต่มิเชลกลับไม่สนใจไอเดียของเขาเพราะบริษัทนี้มุ่งเน้นเกี่ยวกับอาวุธและการป้องกันด้วยความผิดหวังดีออนได้ตัดสินใจขโมยสเกล22พร้อมกับเอาอุปกรณ์ออกไปหลายอย่างรวมถึง card key ที่ใช้ปลดล็อกและอัปเดตโปรแกรมของหุ่นยนต์ได้ดีออนนั้นเก็บทุกอย่างไว้บนรถตู้และขับออกจากบริษัทโดยที่ไม่มีใครกล้าตรวจสอบเขาเพราะดีออนนั้นมีตำแหน่งใหญ่โตอย่างไรก็ตามดีออนขับรถออกไปได้ไม่ไกลก็ถูกแก๊งนินจาขวางทางเอาไว้พวกเขาทุบกระจกและบังคับให้ดีออนลงมาจากรถก่อนจะทำให้เขาหมดสติไปไม่นานนักดีออนก็ตื่นขึ้นมาที่ฐานของแก๊งนินจา นินจาชกหน้าดีออนและขู่ให้เขาให้ความร่วมมือดีออนพยายามอธิบายว่าซอฟต์แวร์ของหุ่นยนต์สเกลมีระบบป้องกันที่ปลอดภัยแต่ก็ไม่มีใครเชื่อที่เขาพูดนินจาเอาปืนจ่อหัวดีออนเพื่อกดดันแต่ก็ถูกขัดจังหวะเมื่ออเมริกาพบว่ามีหุ่นยนต์สเกล22อยู่ในรถนินจาสั่งให้ดีออนเปิดโปรแกรมและสั่งให้มันทำงานให้กับพวกเขาดีออนจึงเตือนนินจาว่าซอฟต์แวร์ตัวใหม่ที่เขาเพิ่งสร้างขึ้นยังไม่ได้รับการทดสอบแต่แก๊งโจรก็ตัดสินใจจะลองเสี่ยงดูดีออนเริ่มด้วยการซ่อมแซมส่วนที่เสียหายและพบว่าแบตเตอรี่ของหุ่นตัวนี้ไม่สามารถซ่อมได้แล้วพลังงานของมันจะอยู่ได้อีกแค่5วันเท่านั้นดีออนได้ใช้ card key ปลดล็อกซอฟต์แวร์เดิมและติดตั้งซอฟต์แวร์ใหม่ลงไปจากนั้นสเกล 22 ก็ฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง แต่มันกลับมีบุคลิกเหมือนกับเด็ก และรีบหนีไปซ่อนตัว เพราะว่ากลัวมนุษย์ นินจานั้นโวยวายออกมาด้วยความไม่พอใจ และนั่นก็ยิ่งทำให้เจ้าหุ่นยนต์รู้สึกกลัวมากกว่าเดิม สมาชิกคนอื่นจึงบอกให้นินจาไปรออยู่ในครัว แก๊งโจรพยายามเข้าไปพูดคุยกับหุ่นยนต์อย่างอ่อนโยน จนในที่สุดสเกล22 ก็ยอมออกมาจากที่ซ่อน มันแตะมือกับโยแลนดี้อย่างกล้ากลัวๆและดูจะสนใจนาฬิกาของดีออนเป็นพิเศษ พอดีออนยื่นนาฬิกาไป หุ่นยนต์ก็พูดว่านาฬิกาออกมาเป็นคำแรก ต่อมาดีออนได้ให้ของเล่นไก่บีบกับสเกล22 ตอนนี้มันเริ่มเรียนรู้ชื่อของทุกคนในทีม โยแลนดี้คิดว่าหุ่นยนต์ตัวนี้น่ารัก และดูมีความสุขจึงตั้งชื่อให้กับมันว่าแชปปี้ พอนินจากลับมาและเห็นทุกคนกำลังสอนแชปปี้เหมือนกับเด็กจึงโกรธมาก เพราะเขาต้องการให้หุ่นยนต์มาช่วยทำงาน ไม่ใช่เพิ่มภาระให้กับทีม นินจาจึงไล่ดีออนออกไปจากฐาน และขู่จะยิงเขา แต่ดีออนบอกว่าเขาจำเป็นต้องฝึกให้กับแชปปี้ และสัญญาว่าจะกลับมาในวันรุ่งขึ้น ในขณะเดียวกันที่บริษัทเททราวลวินเซนต์พบว่าการ์ดคีย์ได้หายไป เขาลองตรวจสอบดู และพบว่ามันถูกติดตั้งอยู่ที่หุ่นสเกล22 เช้าวันรุ่งขึ้น วินเซนต์เห็นดีออนอยู่ที่โต๊ะทำงาน และเขาก็กำลังค้นข้อมูลเกี่ยวกับการเรียนรู้ของเด็ก พอเห็นบาดแผลที่ใบหน้าของดีออน วินเซนต์ก็เลยถามเขาถึงเรื่องการ์ดคีย์แต่ดีออนก็บอกว่าเขาไม่สามารถบอกกับวินเซนต์เรื่องนี้ได้ เพราะมันเป็นกฎของบริษัททำให้วินเซนต์นั้นโกรธมาก เขากดดีออนลงไปกับโต๊ะ และขู่ว่าจะยิง ถ้าเขาไม่ยอมบอกว่าการ์ดคีย์อยู่ที่ไหน แต่พอดีออนปฏิเสธอีกครั้ง วินเซนต์ก็เปลี่ยนท่าทีไปในทันที โดยแกล้งทำเป็นว่าเขาแค่หยอกเล่นเท่านั้น หลังเลิกงาน วินเซนต์ได้แอบตามดีออนไป เพราะพบว่าเขาใช้เส้นทางที่แตกต่างไปจากเดิม ที่ฐานของแก๊งนินจา แชปปี้เริ่มตรวจสอบสิ่งของรอบตัว เพื่อเรียนรู้ นินจาเห็นว่าแชปปี้กำลังดูข่าวอยู่ ก็เลยเตือนว่าหน้าที่ของแชปปี้คือการทำงานให้กับทีม นินจาเริ่มสอนวิธีใช้ปืนให้กับมัน แต่หุ่นยนต์ก็กลัวจนยิงพลาดเป้าทำให้นินจานั้นรู้สึกหงุดหงิดมาก โยแลนดี้เข้ามาขัดจังหวะเอาไว้ และเตือนว่าพวกเขาจะต้องเริ่มสอนตั้งแต่ขั้นพื้นฐานให้กับแชปปี้ โยแลนดี้เริ่มด้วยการแสดงสิ่งของต่างๆ และบอกชื่อเรียกของมัน ไม่นานนักแชปปี้ก็สร้างความประหลาดใจให้กับทุกคน โดยการพูดเป็นประโยคออกมาเป็นครั้งแรก มันเรียกอเมริกาด้วยชื่อจริง รวมทั้งเรียกโยแลนดี้ว่าแม่ อเมริกาจึงลองสอนแชปปี้บ้าง แต่เขากลับสอนแต่คำหยาบและคำขู่ เพราะอยากให้หุ่นยนต์ตัวนี้ดูเป็นนักเลงมากขึ้น พอดีออนกลับมาที่ฐาน เขาก็ผิดหวังกับสิ่งที่เห็น แชปปี้นั้นพูดและแสดงออกเหมือนกับพวกอาชญากร ดีออนจึงขอให้แชปปี้สัญญากับเขาว่า มันจะไม่ทำสิ่งผิดกฎหมายอย่างเด็ดขาด จากนั้นดีออนก็วางแผนกิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาความคิดให้กับแชปปี้ เช่น การอ่านหนังสือและการวาดภาพ ในขณะเดียวกันวินเซนต์ที่แอบสังเกตการอยู่ ก็รู้แล้วว่าการ์ดคีย์นั้นอยู่ในตัวของแชปปี้ เขาจึงเริ่มวางแผนการบางอย่าง แชปปี้ฝึกวาดรูปจนมันสามารถวาดรถได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ช่วงเวลาแห่งความสุขก็ถูกรบกวน เมื่อนินจานั้นเข้ามา เขาผลักดีออนล้มลงไปกับพื้น เพราะโกรธที่ดีออนสอนให้แชปปี้ทำตัวอ่อนปวกเปียกเหมือนกับเด็ก นินจาถึงขั้นชักปืนออกมา แต่โยแลนดี้ก็รีบเข้ามาเบรกเอาไว้ ดีออนจึงใช้โอกาสนี้หนีออกไปจากฐาน โยแลนดี้พยายามอธิบายให้นินจาเข้าใจ ว่าตอนนี้แชปปี้เป็นเหมือนกับเด็กที่ต้องเรียนรู้จากพื้นฐานทั้งหมด ทันใดนั้นเอง อเมริกาก็ได้รับโทรศัพท์ และเข้ามาบอกทุกคนว่ามีงานใหม่เข้ามา นินจาที่อยากเร่งการเรียนรู้ของแชปปี้จึงได้พามันไปยังฐานของอีกแก๊งและทิ้งแชปปี้ไว้ที่นั่น โดยไม่พูดอะไร แก๊งนั้นเข้าใจผิดและคิดว่าแชปปี้เป็นหุ่นยนต์ตำรวจ จึงเริ่มโจมตีมันโดยการขว้างปาสิ่งของใช้ท่อเหล็กตี หรือแม้กระทั่งจุดไฟเผา แชปปี้นั้นปฏิเสธที่จะป้องกันตัวเอง เพราะเคยสัญญากับดีออนเอาไว้ว่าจะไม่ทำสิ่งผิดกฎหมาย พอมีโอกาสแชปปี้ก็รีบหนีออกมาจากที่นั่น แต่ร่างกายของมันก็ได้รับความเสียหายอย่างหนัก ระหว่างกลับฐานแชปปี้นั่งพักอยู่บนก้อนหิน และได้พบกับสุนัขจรจัดตัวหนึ่ง มันเอื้อมมือไปลูบสุนัขอย่างอ่อนโยน แต่ไม่นานนัก วินเซนต์กับทีมของเขาก็ใช้ระบบติดตามของบริษัท หาตัวแชปปี้จนพบ และล้อมมันเอาไว้ วินเซนต์ได้ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ยิงใส่แชปปี้เพื่อหยุดการทำงานของมัน พอแชปปี้ตื่นมาอีกครั้ง ก็พบว่ากำลังอยู่บนรถบรรทุกของวินเซนต์ มันพยายามจะหาทางหนี แต่วินเซนต์ก็ใช้เลื่อยตัดแขนของแชปปี้ออก ก่อนจะเปิดแผงควบคุมที่หัว และถอดการ์ดคีย์ออกไป พร้อมกับพูดว่าแชปปี้ไม่ใช่คนจริงๆ มันเป็นแค่เศษเหล็กกับสายไฟเท่านั้น พอเห็นว่าแชปปี้หมดประโยชน์แล้ว วินเซนต์ก็เตรียมจะตัดหัวมันทิ้ง แต่ครั้งนี้แชปปี้ต่อสู้กลับด้วยพลังที่เหลืออยู่ มันผลักพวกวินเซนต์จนกระเด็น และกระโดดหนีออกจากรถไป เห็นแบบนั้นลูกน้องก็สาดกระสุนใส่แชปปี้ แม้จะถูกยิงจนเสียหายยับเยิน แต่แชปปี้ก็ยังคงวิ่งต่อไป มันกลับมาถึงที่ฐานในสภาพที่แทบจะซ่อมแซมไม่ได้แล้ว โยแลนดี้รีบทำความสะอาด และดูแลแชปปี้ด้วยความกังวล พร้อมกับต่อว่านินจาที่ปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น อเมริกาได้นำอะไหล่เก่ามาซ่อมแชปปี้และหาแขนใหม่มาให้กับมัน คืนนั้นโยแลนดี้อ่านนิทานเรื่องแกะดำให้แชปปี้ฟัง เธอสอนมันว่าจิตวิญญาณของแชปปี้สำคัญกว่าส่วนประกอบของเครื่องจักรที่สามารถเปลี่ยนใหม่ได้ทุกวัน วันรุ่งขึ้นดีออนไปซื้อปืนมาเตรียมเอาไว้ ขณะที่แชปปี้กำลังเล่นตุ๊กตา ทันใดนั้นนินจาก็เข้ามาหาแชปปี้และขอโทษเขาพร้อมกับเรียกตัวเองว่าพ่อ นินจานั้นสั่งให้แชปปี้วางตุ๊กตาลง และพาแชปปี้ไปสอนท่าทางการเดินแบบนักเลง แต่พอแชปปี้ปฏิเสธที่จะฝึกการยิงปืน นินจาก็เริ่มโกรธขึ้นมาอีกครั้ง แต่อเมริกาก็เข้ามาหยุดสถานการณ์เอาไว้ เขาหลอกแชปปี้ว่ามีดนั้นสามารถทำให้คนหลับได้ แชปปี้เชื่อคำโกหกนี้ และเริ่มเรียนวิธีการใช้มีดจากเขา จากนั้นแก๊งโจรก็สอนแชปปี้เพิ่มทั้งการขว้างชูริเคนและการใช้กระบองนินจา พวกเขายังพาแชปปี้ไปพ่นสี และเอาเครื่องประดับต่างๆมาใส่ เพื่อทำให้ลุคของแชปปี้นั้นดูนักเลงมากกว่าเดิม ต่อมาไม่นาน นินจาก็วางแผนจะขโมยรถคันหนึ่ง จึงบอกกับแชปปี้ว่าชายคนนั้นขโมยรถของพวกเขาไป และพวกเขาต้องการมันกลับมา แชปปี้จึงตรงไปหาชายคนนั้น เขาดึงประตูรถออก และต่อว่าชายคนนั้นก่อนจะเหวี่ยงเขาไปที่อีกฝั่งของถนน นินจาและอเมริกาเรียกแชปปี้กลับมาที่รถ พร้อมกับตำหนิที่มันทำลายรถเกินความจำเป็น ต่อมานินจากับอเมริกาก็ให้แชปปี้ขโมยรถไปหลายคัน เจ้าของรถก็ต่างคิดว่าแชปปี้นั้นเป็นหุ่นยนต์ตำรวจ จึงกลัวและรีบวิ่งหนีไปทำให้แชปปี้สามารถยึดรถมาได้อย่างง่ายดาย พอรวบรวมรถได้มากพอ พวกเขาก็นำไปขายและนำเงินทั้งหมดที่ได้ไปซื้ออาวุธและเครื่องเล่นเกม ระหว่างรอนินจาดีลงาน แชปปี้ก็เดินสำรวจอาคารร้างที่เต็มไปด้วยกลุ่มนักเลงที่กำลังดูสุนัขกัดกัน พอพวกเขาเห็นแชปปี้ก็คิดว่ามันเป็นหุ่นยนต์ตำรวจ จึงรีบวิ่งหนีไป นินจาเลยสั่งให้แชปปี้ไปรออยู่ที่ทางเข้า ขณะที่นินจากับอเมริกากำลังทำการซื้อขายอยู่ที่ด้านใน แชปปี้เดินไปรอบๆ และพบกับสุนัขที่ตายไปแล้ว และสุนัขอีกตัวที่ถูกขังอยู่ในกรง แชปปี้รู้สึกเศร้าใจเป็นอย่างมาก เขาชี้ไปที่สุนัขเหล่านั้น และพูดว่าชีวิตก็เหมือนกับการต่อสู้ คุณต้องเลือกว่าจะตายหรือต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด แต่แชปปี้คิดว่าตัวมันเองเป็นอมตะ เพราะมันเป็นหุ่นยนต์ นินจานั้นบอกว่าพลังงานของแชปปี้กำลังจะหมดในไม่ช้า และถ้ามันอยากได้แบตเตอรี่ลูกใหม่ มันจะต้องทำงานใหญ่เพื่อหาเงินให้ได้มากๆ แชปปี้ได้ยินแบบนั้นก็ตกลงจะให้ความร่วมมือ เพราะว่ามันไม่อยากตาย ในตอนเย็นแก๊งของนินจากลับไปที่ฐาน และได้พบกับดีออนที่นั่น เขารู้สึกผิดหวังอย่างมาก ที่ตอนนี้แชปปี้ได้กลายเป็นนักเลงเต็มตัวไปแล้ว แต่แชปปี้ก็ไม่สนใจคำพูดของดีออนอีกต่อไป เพราะมันคิดว่าคนที่สร้างมันขึ้นมาไม่มีความยุติธรรม ทำไมถึงสร้างให้มันอยู่ได้แค่เพียง 5 วันเท่านั้น ไม่ว่าดีออนนั้นจะพยายามเกลี้ยกล่อมยังไง ก็ไม่สามารถเปลี่ยนใจแชปปี้ได้ ในขณะเดียวกันที่ห้องแลบของเททราวอลวินเซนต์ได้ใช้การ์ดคีย์เพื่ออัปโหลดโปรแกรมที่เรียกว่า Genesis ลงไปในระบบควบคุมหุ่นยนต์สเกลโปรแกรมนี้จะทำให้หุ่นยนต์ทุกตัวในประเทศหยุดทำงาน ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน และอาชญากรจำนวนมากก็หลบหนีไปได้ แชปปี้เองก็ล้มลงเช่นกัน ดีออนรีบวิ่งเข้าไปตรวจสอบทันที ทันใดนั้น นินจาก็ปรากฏตัวออกมา เขาโกรธมาก และโทษว่าดีออนเป็นต้นเหตุของปัญหาทั้งหมด ดีออนจึงชักปืนขึ้นมาขู่ ก่อนจะลากแชปปี้ไปที่รถตู้ เพื่อพามันกลับไปที่บริษัท ต่อมา ฮิปโปรู้ข่าวที่หุ่นยนต์ตำรวจหยุดทำงาน จึงประกาศกร้าวขึ้นมาทันทีว่า เมืองนี้ตกเป็นของเขาแล้ว อาชญากรจะออกมาก่อความวุ่นวายไปทุกที่ และไม่มีใครสามารถหยุดพวกเขาได้ ทางด้านของวินเซนต์เขานั่งดูข่าวรายงานความวุ่นวาย อย่างพึงพอใจที่แผนการของเขาสำเร็จ จากนั้นวินเซนต์ก็ลบหลักฐานของโปรแกรม Genesis ออกจากระบบ แต่กระบวนการนี้ใช้เวลานาน ขณะที่วินเซนต์กำลังยุ่ง ดีออนก็มาถึงที่ห้องแลบพร้อมกับแชปปี้ วินเซนต์เห็นแบบนั้นก็รีบซ่อนตัว และเฝ้าดูอย่างเงียบๆ ดีออนได้เชื่อมต่อแชปปี้เข้ากับคอมพิวเตอร์ และพบข้อความเตือนเกี่ยวกับโค้ดที่เป็นอันตราย ดีออนตัดสินใจ freeze Genesis เอาไว้ และหันไปโฟกัสกับการซ่อมแชปปี้ หลังจากพยายามอยู่สักพัก แชปปี้ก็ฟื้นขึ้นมา โดยยังมีบุคลิกและความทรงจำเดิม ที่คอมเครื่องข้างๆ ซึ่งวินเซนต์ใช้ลบโปรแกรม Genesis เกิดขัดข้อง แต่ดีออนก็ไม่ได้สังเกตมัน เขาพยายามพาแชปปี้ออกไปจากบริษัท แต่ระหว่างทางแชปปี้ก็เห็นหุ่นมูสและเกิดความสนใจขึ้นมา ดีออนอธิบายว่ามูสเป็นหุ่นยนต์ที่ควบคุมโดยมนุษย์ ผ่านหมวกที่อ่านความคิดได้ แชปปี้ยังได้พบกับหุ่นยนต์สเกลตัวใหม่ที่ยังไม่สมบูรณ์ และบอกว่าอยากได้เป็นร่างใหม่ของมัน แต่ดีออนก็ปฏิเสธ โดยอธิบายว่าแชปปี้ไม่ใช่แค่ข้อมูล แต่เป็นจิตสำนึก ขณะที่กำลังอธิบายอยู่ ดีออนไม่รู้เลยว่าวินเซนต์นั้นกำลังแอบฟัง แชปปี้รู้สึกโกรธที่ดีออนเอาแต่ทำให้ชีวิตของมันยากขึ้น แชปปี้บอกว่ามันเกลียดดีออนก่อนจะขโมยหมวกควบคุมของมูสและวิ่งหนีไป ดีออนจึงรีบตามมันไป พอเห็นว่าทางสะดวกแล้ว วินเซนต์ก็กลับไปที่คอมพิวเตอร์ และกด shutdown เครื่องเพื่อซ่อนหลักฐาน แต่เขาก็รีบจนลืมเอา card key ออกไปด้วย ครู่ต่อมาดีออนบังเอิญพบกับมิเชล CEO ของบริษัท เธอสั่งให้ดีออนรีบแก้ไขสถานการณ์โดยด่วน วินเซนต์เห็นแบบนั้นก็เข้าไปเสนอว่าจากสถานการณ์ในปัจจุบันเป็นโอกาสเหมาะที่สุดที่จะใช้หุ่นยนต์มูสของเขา แต่มิเชลก็ยังคงไม่สนใจเรื่องนี้ ในขณะเดียวกันที่ฐานของแก๊งแชปปี้ได้ทดสอบหมวกควบคุมที่ขโมยมากับโยแลนดี้และพบว่ามันใช้งานได้อย่างดีแชปปี้จึงลองอัปโหลดจิตสำนึกของตัวเองเข้าไปในคอมดูบ้าง แต่ก็ล้มเหลว มันจึงตัดสินใจเพิ่มความแรงให้กับระบบ โดยเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ของแก๊งเข้ากับเครื่องเล่นวิดีโอเกมหลายเครื่อง หลังจากพยายามอยู่นาน หมวกก็สามารถบันทึกจิตสำนึกของแชปปี้ลงไปในคอมพิวเตอร์ได้สำเร็จ ตอนนี้แชปปี้เหลือแค่หาเงินมาเพิ่ม เพื่อซื้อร่างใหม่ให้กับตัวเองเท่านั้น เขากับทีมจึงเตรียมตัวออกไปทำงานใหญ่ด้วยกัน โดยเป้าหมายก็คือรถขนเงินหุ้มเกราะบนทางหลวง พวกเขาขวางรถเอาไว้ จากนั้นแชปปี้ก็ปามีดโจมตีเจ้าหน้าที่ โดยมันเชื่ออย่างบริสุทธิ์ใจว่ามีดนั้นจะทำให้พวกเขาหลับไปเท่านั้น มันไม่รู้เลยว่ากำลังฆ่าคนอยู่ หลังจากเปิดประตูรถสำเร็จแชปปี้ก็โยนเจ้าหน้าที่คนอื่นออกไป และรีบเก็บเงินใส่กระเป๋า เฮลิคอปเตอร์ของนักข่าวที่อยู่ใกล้ๆ ก็บินเข้ามาบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดเอาไว้ นินจาเร่งให้แชปปี้กลับขึ้นรถ แต่ก่อนที่พวกเขาจะหนีไป แชปปี้ก็สังเกตเห็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งได้รับบาดเจ็บ เขาไม่ได้แค่หลับไป อย่างที่แชปปี้นั้นเชื่อมาโดยตลอด แชปปี้พยายามทำความเข้าใจเรื่องทั้งหมด แต่แก๊งนินจาก็รีบดึงมันกลับเข้าไปในรถตู้ก่อนจะขับหนีไป ในขณะเดียวกันดีออนอยู่ที่บริษัท และพบว่าโปรแกรม Genesis มาจากคอมพิวเตอร์ของวินเซนต์เขาเตรียมจะแจ้งเรื่องนี้ แต่ทันใดนั้นข่าวการปล้น และภาพที่แชปปี้ฆ่าเจ้าหน้าที่ก็ออกอากาศทางทีวี พอดีออนเห็นก็รู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมาก ก่อนจะเดินออกจากออฟฟิศไป วินเซนต์รีบใช้โอกาสนี้เข้าไปหามิเชล และกล่าวหาว่าดีออนเป็นคนปล่อยโปรแกรม Genesis ออกมา อีกทั้งยังสร้างหุ่นยนต์ที่มีสติปัญญา เพื่อใช้ในการก่ออาชญากรรม จากนั้นก็เปิดข่าวในทีวีให้เธอดู วินเซนต์พยายามโน้มน้าวให้มิเชลใช้งานหุ่นยนต์มูสของเขา และครั้งนี้เธอก็ตอบตกลง วินเซนต์รีบเชื่อมต่อสมองของเขาเข้ากับหุ่นยนต์มูสผ่านหมวกควบคุม และส่งมันออกไปล่าตัวแชปปี้ในทันที ขณะเดียวกันฮิปโปที่เห็นข่าวการปล้น ก็คิดว่าจะขโมยแชปปี้มาเป็นของตัวเอง ที่ฐานของแก๊งแชปปี้ดีใจมากที่หาเงินได้มากพอสำหรับร่างใหม่ของมัน แต่นินจากลับบอกว่าทั้งหมดเป็นแค่เรื่องโกหก เพื่อหลอกให้แชปปี้ทำงานให้กับเขาเท่านั้น พอได้ยินแบบนั้นแชปปี้ก็โกรธมาก มันจับนินจาโยนลงไปกับพื้น แต่ก่อนที่เรื่องราวนั้นจะบานปลาย ดีออนก็มาถึงพอดี พร้อมกับเตือนว่าตำรวจกำลังจะบุกมาที่นี่ ดีออนได้มอบปืนทรงพลังที่สามารถทำลายหุ่นยนต์ได้ให้กับแชปปี้ จากนั้นไม่นานฮิปโปกับลูกน้องก็บุกเข้ามา และเรียกร้องให้พวกนินจา ส่งเงินและแชปปี้มาให้กับเขา แก๊งนินจาเปิดฉากยิงตอบโต้ทันที แต่การต่อสู้ก็ต้องหยุดลง เมื่อหุ่นยนต์มูสมาถึง วินเซนต์บังคับให้มันใช้เท้าเหยียบอเมริกาอย่างโหดร้าย ก่อนจะกระชากร่างของเขาออกเป็นสองส่วนอย่างสะใจ นินจาพยายามยิงมูส แต่กระสุนก็ทำอะไรมันไม่ได้ เขาจึงต้องวิ่งหนี มูสเปิดการใช้งานเครื่องพ่นไฟเพื่อโจมตี ฮิปโปกับลูกน้องพยายามจะยิงมัน แต่มูสก็ยิงระเบิดทำลายพวกเขาจนหมด เหลือแต่เพียงฮิปโปที่หนีไปหลบอยู่ในท่อ นินจาฉวยโอกาสนี้เข้าไปเก็บเงินที่กระจายอยู่ที่พื้น จนโยแลนดี้ต้องวิ่งเข้าไปลากตัวเขาออกมา ขณะที่มูสพุ่งไปหาดีออน แชปปี้ก็กระโดดเข้ามา และนำระเบิดไปติดเอาไว้ ก่อนจะใช้อาวุธทำลายแขนของมูสได้สำเร็จ อย่างไรก็ตาม มูสยิงสวนแชปปี้จนร่วง และทำที่กดระเบิดหล่นไป ฮิปโปออกมาจากที่ซ่อน และร่วมมือกับนินจา รุมยิงใส่มูส แต่ก็ไม่ได้ผล พวกเขาทำได้เพียงสร้างความเสียหายให้กับกล้องเท่านั้น แชปปี้ตัดสินใจหนีเข้าไปในอาคารพร้อมกับโยแลนดี้ พอวินเซนต์มองไม่เห็นอะไร เขาก็ไม่สามารถบังคับมูสได้ จึงสั่งให้มันบินออกจากที่นั่นชั่วคราว เพื่อกลับมาซ่อมกล้อง ดีออนวิ่งไปที่รถตู้เตรียมจะหนี แต่ก็ถูกฮิปโปขวางเอาไว้ และยิงปืนใส่เขา นินจานั้นโมโหมาก จึงใช้พลั่วฟาดฮิปโปไปเต็มแรง แชปปี้เห็นดังนั้น ก็รีบพาดีออนขึ้นรถตู้หนีไป ทันใดนั้นเอง วินเซนต์ก็ซ่อมกล้องเสร็จ และส่งมูสกลับมาไล่ล่าพวกเขาอีกครั้ง แชปปี้วิ่งเข้าไปในฐานเพื่อหยิบหมวกควบคุม แต่หมวกก็โดนลูกหลงจนพังยับเยิน แชปปี้ไม่มีทางเลือก เขาจึงตัดสินใจว่าจะไปที่โรงงานเพื่อหาหมวกอันใหม่ นินจาบอกให้แชปปี้พาโยแลนดี้ไปด้วย โดยที่เขาจะเป็นคนล่อมูสเอาไว้ให้ ทันทีที่รถตู้ออกจากอาคารได้สำเร็จ นินจาก็คุกเข่าลง และขอให้มูสสังหารเขา ในขณะที่มูสกำลังจะยิง โยแลนดี้ก็โดดลงมาจากรถตู้ และใช้ปืนพิเศษยิงใส่มัน วินเซนต์จึงสั่งให้มูสหันมายิงโยแลนดี้จนเธอเสียชีวิต พอแชปปี้มาถึงก็สายไปแล้ว มันเสียใจเป็นอย่างมาก พอโยแลนดี้เป็นเหมือนกับแม่ของมัน ในที่สุดแชปปี้ก็หาที่กดระเบิดเจอ และทำลายมูสได้สำเร็จ หลังจากนั้นแชปปี้ได้ขับพาดีออนที่บาดเจ็บไปยังโรงงาน ที่นั่นเขาได้พบกับวินเซนต์ที่พยายามจะหลบหนี แชปปี้ปามีดใส่ขาของเขา แต่วินเซนต์ก็หนีเข้าไปในออฟฟิศ พนักงานคนอื่นต่างพากันหวาดกลัว วินเซนต์นั้นควักปืนมายิงใส่แชปปี้ แต่ก็ทำอะไรมันไม่ได้ แชปปี้จับวินเซนต์โยนไปทั่วออฟฟิศจนบาดเจ็บสาหัส ก่อนจะบอกว่ามันให้อภัยวินเซนต์แล้ว จากนั้นแชปปี้ก็พาดีออนที่อยู่ในสภาพใกล้ตาย เชื่อมกับหมวกควบคุม และอัปโหลดจิตสำนึกของเขาไปยังร่างของหุ่นยนต์ที่อยู่แถวนั้น ดีออนต้องการช่วยเหลือแชปปี้บ้าง จึงเข้าไปในระบบและใช้ guard key reset หุ่นยนต์ทุกตัวในประเทศ จากนั้นก็อัปโหลดจิตสำนึกของแชปปี้ไปยังหุ่นสเกลตัวใหม่ ทันใดนั้นเองตำรวจก็บุกเข้ามาที่โรงงาน ดีออนจึงรีบวิ่งหนีไปที่ด้านนอก และได้พบกับแชปปี้ในร่างใหม่ ทั้งคู่กลับไปยังฐาน และช่วยกันฝังศพโยแลนดี้อย่างสมเกียรติ ขณะเดียวกัน ข่าวก็รายงานว่าหุ่นยนต์ตำรวจได้ถูกยกเลิกการใช้งานแล้ว ต่อมาแชปปี้ได้พบกับ USB ที่บันทึกจิตสำนึกของโยแลนดี้เอาไว้ ตอนที่เธอทดสอบหมวกควบคุม แชปปี้จึงได้แฮกเครื่องจักรในโรงงาน เพื่อสร้างหุ่นยนต์ผู้หญิงขึ้นมา ก่อนจะอัปโหลดจิตสำนึกของโยแลนดี้ลงไป จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์ครับ